อ่ะถ้าดูจากตารางคะแนนที่ขึ้นมาตอนนี้เดี๋ยวเราไล่เรียงทีละเรื่องแล้วกันอยากรู้มุมมองน้องติ๊กด้วยแล้วก็แฟนๆที่ดูอยู่นะฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรพูดคุยอยากคุยอะไรกับน้องติ๊กอยากถามอะไรเรื่องลิเวอร์พูลก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
ตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ที่1มี37แต้มผ่านไป16นัดก็ กำลังจะครึ่งฤดูกาลนะติ๊กเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ก็ค่อนข้างสูงนะครับแพ้นัดเดียว
ค่ะ
ยิงได้มากที่สุดในยิงได้เป็นอันดับ2ในลีกเสียน้อยเป็นอันดับ1ในลีก
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องเกมรับ ที่น่าจะคุยกันก่อนอย่างปีนี้เกมรับดูดีมากติ๊กฟานไดเขาบอกว่ากลับมาเป็นฟานไดที่แบบหลายคนรอคอย
ใช่ใช่ค่ะ อืม
ติ๊กมองไง
ก็จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าคือตั้งแต่ก่อนสัปดาห์เบรกสัปดาห์ทีมชาติเนาะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเห็นแบบอุ๊ยพี่ยักษ์แบบดูดีขึ้นมากเลยนี่คือแบบเฟอร์จิลฟานไดเวอร์ชันที่เราคุ้นเคยดีว่าตอนนี้เขาน่าจะกลับมาเกิน
อืม ครับ
95%แล้วอะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าบางจังหวะเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยก็จะมีการแหยงการเข้าบอลอยู่เหมือนกัน
กลัวกลัว
ใช่กลัวกลัวแบบแหยงอาการบาดเจ็บเรารู้แล้วว่าการที่นักเตะเจ็บ
อืม
ACL อ่ะ
อืม
การที่เขาจะกลับมาแล้วมากล้าเล่นแบบเดิมเนี่ย
ครับ
มันน้อยมากๆที่นักเตะคนนั้นเขาจะกลับมาแล้ว
อืม อืม
คือเขากลับมาแล้วเขาเริ่มเหมือนเขาเริ่มทำได้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเขาไม่ได้ทำได้ดีแค่กับลิเวอร์พูลไปเล่นทีมชาติเขาก็ทำได้ดีมันเหมือนว่าความมั่นใจเขามันกลับมากลับมากลับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วพี่ต๊อบจำได้ไหมว่าในเกมที่เทรนต์เนี่ยยิงประตูชัยในเกมกับฟูแล่มใช่ไหมนั่นมันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เฟอร์จิลฟานไดหายเจ็บแล้วเขากล้าที่จะสไลด์เข่า
อื
นั่นแบบเป็นครั้งแรกเลยที่เขากล้าแบบกล้าที่จะแบบดีใจแล้ว
มอืมอืม อืม
ทำท่าสไลด์เข่าอ่ะ
อืมอืมอืม
ขนาดเทรนต์ยังบอกเลยว่าเออมันเป็นเกมที่ มีความหมายสำหรับเขามากๆเขาถึงกล้าแล้วก็นี่มันเป็นครั้งแรกเลยที่เฟอร์จิลฟานไดกล้าดีใจแล้วทำท่านี้
ครับ อืม
อืม
ก็พอเขาเรียกอะไรนะเสาหลักของทีมในเกมรับมันกลับมาลงตัวทุกอย่างมันก็เลยทำให้เกมรับเนี่ยดูลงตัวไปเลย แบบที่
ใช่ค่ะ
แบบที่หลายคนก็มองตอนแรกว่าเทรนต์นี่แม่งโอ้โหแม่งเกมรับไม่เอาด้วยแต่กลายเป็นปีนี้มันก็คนละแบบนะติ๊กสิ่งที่เทรนต์ทำถามว่าเกมรับดีดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ว่าจะบอกว่าเป็นคนที่เล่นเกมรับดีเลยไหมเราก็คงพูดแบบนั้นไม่ได้แต่
ใช่ใช่
มันดูหลายๆอย่างมันดูลงตัวมากมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ใช่ค่ะใช่
อืมอืม
แล้วก็บวกกับวิธีการเล่นอ่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนรู้แล้วว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาของลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
ไม่เอาเกมรับ ก็คือถนัดกับเกมรุกก็ดูจากการแอดทรง
อืม ครับ
assist สิคนหนึ่ง assist 56คนหนึ่ง assist 57แล้วเราจะเห็นว่าสองคนเนี้ย
อ่า
คือเขาจะดีในเรื่องของเกมรุกแล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยดิว่าคือมันจะมีบางเกมแหละก็ต้องยอมรับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทรนต์เนี่ยมันเล่นเกมรับดีจริงแต่
อืม
มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจุดเด่นของเทรนต์เนี่ยก็คือเกมรุกแล้วคือพอในซีซั่นนี้ใช่ไหมคะคือเยอร์เกนคล็อปเนี่ยมีการปรับเลยปรับระบบการเล่นใหม่มาเล่นแบบ
อืม อืม
hybrid position ด้วยคือก่อนหน้านี้เราเล่นแบบ invert full back ใช่ไหมคะคือ
ถูก
ดันเทรนต์เนี่ยไปเล่นเป็นเหมือน midfield extra คนหนึ่งเวลาที่เราขึ้นเกมบุกเนาะตอนนั้นก่อนหน้านี้เราจะเล่นเป็น
อืม
3-4-2-1หรือ 3-5-2อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แต่พอตั้งแต่เกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเนี่ยเรามีการปรับรูปแบบการเล่นก็คือเล่นเป็นแบบ hybrid position คือมันจะมีการเปลี่ยนแบบบางคือเทรนต์อ่ะนอกจากจะเป็นเหมือนมิดฟิลด์คนหนึ่งแล้วเทรนต์ยังเป็นเหมือนปีกขวาคนหนึ่งที่คอยเติมเกมรุกแต่เวลาที่เราโดนสวนเนี่ยแน่นอนแหละว่าคนที่จะมาแบกรับภาระตรงนี้ช่วยเทรนต์ก็คือโซโบสไลโมซาลาบางครั้งอาจจะมีทางด้านของเซนเตอร์แบ็กอ่ะ
อือหือ อืม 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 อืม
ฉีกเข้ามาซ้อนเทรนต์บ้างซึ่งตรงนี้ดีว่ามันคือข้อดีถ้าหากว่าเกมรับเราไม่หลุดหมายถึงว่าตัวที่คอยซ้อนเทรนต์น่ะทำงานได้ดี
ครับ อืม อืม
เพราะว่าเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยโซโบสไลอ่ะนอกจากจะคอยฉีกมาช่วยเทรนต์แล้วเขายังฉีกบางทีฉีกไปด้านซ้ายด้วยเพื่อที่จะ
ครับ อืม
ช่วยเกมรับฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยติ๊กว่าการที่มีผู้เล่นที่มีเขาเรียกอะไรมี
อืม
passion มีพละกำลัง
อืม อืม
มันช่วยทีมได้เพราะว่าแน่นอนว่าก่อนหน้านี้คนที่รับภาระตรงนี้จะเป็นทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันถูกไหมคะแต่ช่วงหลังเนี่ยคือก่อนที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันจะย้ายเราปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยอายุอานามที่มันขึ้นเลข3
อ่าถูกต้องถูกต้อง ครับ
การที่เล่น press มาตลอดการที่ใช้พละกำลังมาตลอดแน่นอนว่าเขามีพละกำลังที่มันยังพอจะเล่นต่อได้แต่ท้ายที่สุดอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้ว่าพละกำลังเขามันสู้ไม่สามารถที่จะสู้นักเตะที่ พลังหนุ่มได้อ่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่สามารถที่จะสู้นักเตะพลังหนุ่มได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเอาจริงๆคืออย่างในฤดูกาลเนี้ยเราก็จะเห็นว่า คล็อปเองก็ไม่ได้เล่นแบบนี้ตั้งแต่แรก จะเห็นตอนแรกก็เป็นอินวง
ถูกค่ะ
invert ไปคือด้วยรูปแบบการเล่นเนี่ยผมว่ามันก็จะค่อยๆตกผลึกค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของนักเตะณตอนนั้น
ถูก อืม
ด้วยสภาพร่างกายที่ติ๊กรู้คือเราจะเห็นว่าโซบอสไล
ค่ะ
วันนี้กับย้อนไปสัก10นัดที่แล้วก็คนละแบบนะ
อ่ะ
บางคนก็บอกเฮ้ยทำไมดูไม่เด่นเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนั้นเขามีอิสระในเกมรุกแต่ตอนเนี้ย
ถูก ถูก
เราจะเห็นโซบอสไลอ่ะ ลงต่ำมาเกมรับทุกอย่างมันเหมือน position ที่มีอ่ะ มันมากขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเทรนต์เนี่ยก็คือจะได้อิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้น
อืม
แล้วก็แต่โซโบสไลน์เนี่ยก็จะต้องมาคอย รับ
ซ้อนอืม
ให้กับเทรนต์ต้องมาคอยซ้อนเทรนต์ว่าเอ้ยถ้าหากว่ามันหลุดมาเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่มีบอลหลุดมาแล้วเทรนต์ลงมาไม่ทันโซโบสไลน์เนี่ยจะต้องมาซ้อนตรงนี้แต่จริงๆเราเห็นว่าในซีซั่นเนี้ย
อืม อืม
เทรนต์เนี่ยจะได้รับอิสระในการเล่นที่มันมากขึ้นมากจากซีซั่นที่แล้วด้วย
อืม
อย่างซีซั่นที่แล้วเรายังเห็นว่าเขาอาจจะมีบางเกมที่พะวงเกมรับบ้าง
อืม
แต่ตอนนี้คือเทรนด์เล่นเกมรุกแบบที่ไม่ต้องพะวงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็อย่างหนึ่งดีว่าในบางเกมอ่ะที่เราเอาเทรนด์เข้าไปอ่ะอย่างเกมล่าสุดใช่ไหมคะที่เราตามหลังพาเลตเนี่ย
ครับ
คล็อปก็เปลี่ยนเกมแก้เกมทันทีเลยแล้วส่งโกเมสลงมาโกเมสเนี่ยก็เป็นเหมือนก็ถูกดันขึ้นไปเหมือนเป็นแบบว่าเรากลายว่าเรามีทั้งการเล่นแบบ hybrid position มีทั้งการเล่นแบบ invert fullback รวมกันอยู่เป็นการเล่นแบบผสมผสานเพราะว่าโกเมสในเกมที่แล้วทุกคนจะเห็นว่าโกเมสเนี่ยดันสูงมาก
อืม ขึ้นมาตรงกลางใช่ไหม เออ
ใช่คือเป็นเหมือนเราเหมือนกลายว่าเหมือนเราอ่ะมีมิดฟิลด์แบบ5คนอ่ะที่แบบคอยที่จะทำเกมรุก
ตอนแรกอะ ตอนแรกพี่ดูอะก็งงๆนะเพราะปกติอะคือตาม แท็กติกของคล็อปอะเราจะเห็นว่าเวลาที่เล่นไปสักพักถ้ามันตื้อๆ คล็อปจะเลือกที่จะเปลี่ยนโจโกเมสลงมา
ค่ะ
แล้วจะถอดไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเอนโดหรือเป็นแมคคาลิสเตอร์หรืออะไรก็ไม่รู้ว่ากันไป
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะดันเทรนต์ขึ้นไปตรงกลางโกเมสมายืนแบ็คขวาอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ก่อนแต่นัดอย่างนัดล่าสุดเนี่ยเราเห็นอยู่ดีโจโกเมสก็ไปอยู่ตรงกลางเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งไปอยู่กับเทรนต์เหมือนกันแล้วสโบสไลน์ถอยลงมาเทรนต์ขึ้นขวา
ใช่ ใช่ใช่
แบบมันเป็นอะไรที่ผมว่า คือผมว่าคู่แข่งก็คงจะงงบางทีเราก็งงเฮ้ยเชี่ย เหลือยืนเซนเตอร์สองตัวไม่มีแบ็คเหรอวะหรือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ซึ่งมันกลายเป็นว่าดีเว้ยณวันนี้อืม
จริง เออใช่ใช่ใช่คือมันดีจริงๆคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันเป็นเกมที่อ่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสองเกมที่ผ่านมาเราเล่นไม่ดีแต่สิ่งที่มันตามมาคือว่าการแก้เกมของคล็อปมันตรงจุดอ่ะอย่างเกมที่แล้ว
อืม ครับ ถูกถูก
มิดฟิลด์อ่ะเอากักโบลงมา
อืม
เอาทางด้านของโจโกเมสลงมา
อืม
เขามี Impact ต่อเกม
อืม
เอาฮาวิเอลเรตลงมาเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับเกมได้แล้วนี่มันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฮาวิเอลเรียสามารถยิงประตูให้กับทีมได้ในเกมสำคัญแบบเนี้ยที่เราตามหลังคู่แข่งอยู่ที่เราต้องการชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยเออติ๊กว่ามันน่าสนใจนะสำหรับวิธีการเล่นในซีซั่นนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าแฟนๆเนี่ยก็จะบ่นว่าเฮ้ยก็เล่นมันแต่แบบเนี้ยเล่นแบบเนี้ยจนคู่แข่งเขาจับทางได้หมดแล้ว
อืม เปลี่ยนเกมได้ อืม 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 อืม
เพราะว่าเราก็จะเล่นแบบสี่สามๆอ่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไป
ใช้แบ็คสองข้างเออเหมือนเดิมจะเกมไหนยังไงก็ตามแต่สุดท้ายเราเหมือนเดิมแล้วพอในซีซั่นเนี้ยดิว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากซีซั่นก่อนๆก็คือว่าเรื่องของผู้เล่นตัวสำรองโอเคว่าตัวสำรองอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับตัวจริงแบบ 100%แต่พอเขาลงมาแล้วซีซั่นเนี้ยเขาสามารถสร้าง
ครับ
Impact ให้กับเกมได้เขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับเกมได้แล้วก็
อืม อ่า
ในบางเกมที่กองหน้าตื้อมันจะมี2เกม3เกมแล้วใช่ไหมคะที่กองหน้าเราตื้อเนี่ย
ครับ
แต่เราสามารถฝากความหวังไว้กับกองหลังได้เราสามารถฝากความหวังไว้กับมิดฟิลด์ได้ติ๊กว่านี่คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะเห็นมากที่สุดเพราะว่าอย่างตัวติ๊กเองติ๊กก็บ่นมาตลอดเลยว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องแบบฝากความหวังไว้กับกองหน้าอย่างเดียววะในบางเกมที่เราเล่นไม่ได้โดนคู่แข่งตั้งรถบัสเราต้องคอยต่อต่อบอลต่อต่อบอลแล้วก็หาจังหวะที่ชัวร์แล้วก็ยิงแต่ตอนนี้คือเราไม่ต้องแล้วเพราะว่า
อืม อืม ครับ อืม อืม
เรามีมิดฟิลด์ที่ยิงไกลได้เรามี
อืม
กองหลังมีแบ็คขวา ที่เล่นกองหน้าได้มากกว่าเกมรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ปัญหาแต่ก่อนคือลิเวอร์พูลแม่งไม่มีแถวสองจำได้ไหม
เออเดี๋ยวมัน
ก็จะมีก็แค่ฟาบินโญตัวเดียวซึ่งแม่งนอกนั้นอะ
ใช่ใช่เราไม่เขาสอน
บอลมิติในเกมรุกแถวสองลิเวอร์พูลเก็บได้
อืม
ไม่น่ากลัวเลยเว้ยเพราะนอกกรอบเขตโทษอะมึงไม่ต้องออกมาบล็อกเลยเพราะแม่งไม่ยิง
ใช่ใช่
อืมอืม
คือที่รู้สึกว่ามันดีมากมันทำให้รู้สึกว่าอุ๊ยแบบว้าวในการเล่นโอเคถึงแม้ว่าบางครั้งในบางการเปลี่ยนตัวของคล็อปเหมือนกันอ่ะแน่นอนว่าอย่างเกมกับฟูแล่มถ้าจริงจะไม่ผิดนะที่เราโดนขึ้นนำเนาะเราโดนฟูแล่มพลิกขึ้นนำ
อืม อืม ครับครับ
ตอนแรกเนี่ยที่ก็คิดว่าเฮ้ยมันถอดแม็กอลิสเตอร์ออกมันต้องส่งตัวรับอย่างวาตารุเอนโดลงมาหรือเปล่าแต่คล็อปณตอนนั้นคล็อป ไม่เลือกที่จะส่งวาตารุเอนโดลงมาเลยจนพอเราเสียประตูจากจังหวะที่ทางด้านของไรอันกาเฟนแบกจ่ายบอลขาดน้ำหนักขาด
อืมอืม อืม ครับ
เราโดนสวนแล้วเราเสียประตูคล็อปถึงเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเสียปุ๊บเปลี่ยนปั๊บอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วติ๊กว่านี่มันเป็นอีกหนึ่งข้อดีของเยอร์เกนคล็อปที่เขากล้าได้กล้าเสียมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอนาทีที่75ถึงจะเปลี่ยนเกมเพราะว่าถ้าหากว่าเราย้อนไปซีซั่นที่แล้วทุกคนลองไปไล่ดูเลยว่าการเปลี่ยนเกมของคล็อปจะเริ่มในนาทีที่75 70 75
อืม อืม ซึ่งบางที มันช้า
ใช่
อืม
ใช่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้คือเราจะเห็นเลยว่าหลังๆเนี่ย
อืม
เริ่มเกมครึ่งหลังมาปุ๊บเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยไม่รอช้าแล้ว
เปลี่ยนเลย บางทีมีด้วย พักครึ่งก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
คือ เขาเรียกนะมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นเดิมๆทีนี้เราพูดถึงเกมรับอยู่แล้วโอเค
ใช่ อืม
ถ้าถามติ๊กวันนี้โอเคการได้อาริสันเบเกอร์กลับมาอาริสันเบเกอร์ถือว่าเป็นเกมรับคนหนึ่งนะฮะ มันแตกต่างกับ ควีนเคเลเฮอร์ซึ่งถามว่าเคเลเฮอร์แย่ไหมผมก็ไม่ได้มองว่าแย่นะพี่ไม่ได้มองว่าแย่แต่ว่าอาจจะด้วยประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีความผิดพลาดแต่พออาริสันเบเกอร์กลับมาเนี่ย
อืม
ลูกมหัศจรรย์มหัศจรรย์ในการเซฟ มันมีให้เห็นเยอะแล้วก็มันมีให้เห็นว่า
อืม
โหถ้าลิเวอร์พูลไม่มีอลิสันเบเกอร์ก็น่าคิดเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างในเกมที่แล้วเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าส่วนหนึ่งที่เราไม่แพ้คือมันส่วนคือส่วนใหญ่เลยเพราะ
อืมอืม เนอะ
อาริสันเบเกอร์
เออ
คือเซฟแบบสองครั้งอ่ะต้นเกมครั้ง
ถ้าพี่จำไม่ผิดไอ้ลูกแรกอะที่แม่งพุ่งเซฟโหแม่งหายไปแล้วอะเออ
ครึ่งหลัง ใช่ เออตอนแรกตีคิดว่าแบบอุ๊ยแม่งหายว่ะคืออยู่ยังอยู่แล้วคือปัดสองรอบอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเออแบบ
อืม อืม
เป็นการ comeback กลับมาที่สวยงามนะติ๊กว่า <laughs> มันอาจจะเป็นโชคดีด้วยซ้ำที่อลิสันเบเกอร์เจ็บเพราะว่าคือก่อนหน้าเนี้ยอลิสันเบเกอร์ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันถูกไหมพี่ต๊อบ
อืม ความมั่นใจ
คือ
นะเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยนะเออเออเออ
ใช่ใช่ ใช่คือเปิดบอลพลาดอะเปิดบอลพลาดรับก็ไม่ดีคือทำได้ไม่ดีแต่พอกลับมาเนี่ยคือเรารู้สึกว่าโอ๊ยแบบ
เออ เออเออเออได้พักได้พัก อืม
ใช่คือเขากลับมาเหมือนเขาได้พักสภาพร่างกายสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วรู้สึกเออเออกลับมาเป็นจังหวะกลับมาที่พอดีเจาะเลย
ครับ อืม อ่า
ถ้าหากว่าเราไม่ได้อลิสันเบเกอร์ในเกมที่แล้วดิบอกเลยว่ามีโอกาสแพ้สูงมาก
<laughs> พาเลตพาเลตไม่ใช่ขนมไม่ใช่นมข้นหวานแน่นอนอะบอกเลยอะ